มาผมถือเองถือเลย
วันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปลี่ยนจอมานั่งดูจอพี่แท็บ แทนบ้างครับ
มามาผมถือเองไอ้เครื่องมรณะนั่นน่ะเครื่องมรณะ
ผมเดินไปหยิบของแป๊บนึง
ครับ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไหนไหนไหน
ผม
เออผมเริ่มมึนแล้วผมเริ่มมึนแล้วผมเริ่มมึนถอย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 โอ้ยมีคนวิ่งตาม
ผมมืดเหมือนกันว่ะ
นี่ไงผมถ่ายแล้ว
ไปเร็วไปขึ้นรถ
เฮ้ยขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นรถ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 
มืดหน้ามืดหน้ามืดอือหือ
ปิดประตู
โอ้นี่เลยมันอยู่หน้าประตูรถเลยนะ
เยี่ยม
นี่นี่หน้ารถนี่สรุปเขาเป็นตัวอะไรอ่ะ
เหมือนผีเด็กเลยนะ
เฮ้ยผมรู้สึกรถสั่นๆอะ
เป็นผู้หญิง
รู้เข้าไปในบ้านละ
เหมือนเขาต้องการความรัก
ผีกลับเข้ามาในบ้านแล้วครับ
วิ่งมาหาหาความรัก มาผมหา
โอ้ย
ผมว่ากล้องไม่มีประโยชน์แล้วขว้างทิ้งนี่ ดูดิดูภาพที่ผมถ่ายเห็นป่ะมีคนวิ่งเกาะไหล่ด้วยเพื่อน
ไปจับตัวเลย
ไม่ได้แล้วนะแบบเนี้ยเขาอยากเล่นซ่อนแอบแน่เลย
ผีเด็กใช่ไหมผมเอาพ่อแม่ไปที่เขาโดนอะไรอ่ะเหมือนเขาโดนสตันไปเมื่อกี้
ผมว่าคุณทำไมคุณเดินแปลกๆอ่ะ ขาขาคุณเป็นอะไรครับ
ไปเจอศูนย์ครับ
เฮ้ยแย่แล้วผมรู้สึกมึนๆอะ แปลกๆนะ เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเขาวิ่งตามมาแล้วเขาวิ่งตามผมมาแล้วเขาวิ่งตามมาแล้วเฮ้ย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 ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ย มันตามมาที่รถเลย
เฮ้ยผีมาเดี๋ยวอุ้ยรถรถรถสั่น ทำไมคุณไม่เป็นไรเลยอะ
เนี่ย
คุณคุณอยู่ข้างนอกคุณไม่เป็นไรเลยอะ
แพ็คเกลือ ผีเด็ก
อืมถือเกลือเหมือนถือก้อนน้ำแข็งเลย
<laughs> จริง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
เฮ้ยมันปิดไฟมันปิดไฟ
เฮ้ยผมหน้ามืดว่ะ
เฮ้ยผมหน้ามืดเหมือนกัน
แย่แล้วภาพเริ่มสั่นแล้ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีผีเออเสือ ผมเห็นคุณป้าแก่ๆแบบ
ผีเรา
พุ่งทะยานเข้ามาหาคุณเพื่อนครับแล้วคุณเพื่อนก็ล้มตัวลง ใช่ใช่ตอนนี้มันเขากำลังโอบล้อมเราอยู่ เฮ้ยคุณโยนอื้อหือคุณโยนเกลือได้เปลืองมากเลยคุณโยนไปทั้งถาดเลยได้ไงเนี่ย เอาเฮ้ยแม่งหยิบขึ้นมาใหม่ละอะไรวะเนี่ย
ประหยัดไฟกันจังวะพวกนี้
<laughs> โยนเกลือได้ไม่มีชิ้นดีใด
อ้าวผีมา
อืมเครื่องร้อนเครื่องร้อนผมซื้อ
ผมว่าเราต้องหาอะไรสักอย่าง object ที่มันแบบช่วยให้แบบเราสามารถหาเนื้อเรื่องของผีได้ครับ อืม แต่บ้านนี้เปิดไฟได้หลายห้องดีเหมือนกันนะ ผมยังงงว่าผีอยู่ใช้ไฟด้วยเหรอ แสดงว่ามีคนจ่ายค่าไฟด้วยแหละ มันก็เลย ใคร ใครจ่ายค่าไฟนะ ผีเหรอ อืม เฮ้ย เฮ้ย มีคนคาน เฮ้ย ผีคาน อืม โยนแป้งฝุ่นออกมา
เปิดว่า
เฮ้ย
มันมันในนี่เลยมันสะดุ้งเลย
เป็นฝุ่นไปแล้วครับ
สุดไปแล้วนะครับ
แบบนี้พี่อะตอมต้องเข้าแล้ว ทางของฝุ่นเจ็ดแค่มือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งถือกล้องว่ะ เจ๋งว่ะ แข็งแรงมากเลย มึงถือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ฝั่งหนึ่งแล้วอีกมือหนึ่งก็ เฮ้ย ทำไมมันสั่นไหวขนาดนั้นนะอืม เขาวิ่งตามเรามาแล้ว
ไปไหน ไปไหน
เฮ้ย เราใช้ไอ้กล้องอันนั้นไม่ได้เหรอ
เอออันนั้นมันเอาไว้หาแบบ Third Object ที่แบบ
อุ้ยนี่ไงไงข้างๆ
ไปดิ เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
คุณนี่เป็นคนมีมารยาทมากเลยนะ คุณเปิดประตูแล้วปิดประตูให้ผีด้วยเราเป็นแบบไม่กลัวเลยนะ <laughs> มันจะสั่นไหวยังไง กูจะเข้าครับ กูจะเข้า เฮ้ย แย่แล้ว สั่นไหว สั่นไหว คนนี้สุดยอดจริงๆ รอดออกมาได้ไงวะเนี่ย
นั่นเดี๋ยวทำไมรอดตลอดเลยเนี่ย
<laughs> พี่แทบเห็นการที่เขาวิ่งแบบเหมือนวิ่งฝ่าผีออกมา ผมยังงงอยู่ว่ามันรอดได้ไงวะ ทางแม่งก็เหมือนแบบเล็กมากเลย
เป็นผมนี่ตายเรียบร้อยแล้ว
เป็นเพราะเราเดินเดินเดินช้าเดินเร็วในบางช่วงผิดจังหวะเดี๋ยวพี่แท็บห้องนี้ครับ คุณพีทค่อยเปิดประตูเข้าไปครับ ผมเมื่อกี้ผมเห็นการสั่นของเวลาครับ แล้วก็มีแบบ
มาดิ มาดิ มาดิ
ผมได้ยินเสียงอะไรบาง
มาสิ
เฮ้ย เสียงเสียงจากฝั่งซ้าย
อย่าง เราต้อง
แฟดเข้าที่หน้าเลยนะครับ
ไป เฮ้ยเฮ้ยอยู่หน้าผม
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนครับ
โอ้โหโดนนัดดันเต็มจังๆครับ
จังโดนโดน จังจังครับ
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
โดนเอ้า
โดนโดนโดน
ครับอยู่ข้างหลังนี่
เห็นแล้วผีเด็กผีเด็ก
เฮ้ย
เฮ้ย กล้องหมดประโยชน์แล้วใช่ไหมทิ้งทิ้งทิ้ง
<laughs>
ทิ้งทิ้งทิ้งหมด
คนทิ้งของไว้กลางบ้านแล้วตอนนี้
ผมว่ามันเป็น Shadow ครับ
แต่เมื่อกี้ผมเห็น
Confirm
ผมเห็นยิงโดนเต็มๆนะตัวแบบกรีดร้องแล้วก็แบบกระจายเป็นฝุ่นเลย
นี่เขาปิดไฟอีกแล้ว เฮ้ยหลอแตกหลอแตก
ผมไปเอาไฟฉายมาดีกว่าปะ ผมว่าต้องต้องไฟฉายเพิ่มแล้วแหละ
ใครช่วยแบบขับรถเข้ามาใกล้บ้านมากกว่านี้ให้มันสว่างกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
นะครับ
เฮ้ยมามาครับมา
เครื่องเครื่องร้อนเครื่องร้อน
มา มา มาครับมาโอ้โหวิ่ง
อยู่หน้าผมเลยเนี่ย
วิ่ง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 ขึ้นรถครับวิ่งวิ่งก่อน
เออ
วิ่งก่อน วิ่งก่อน ปืนหายไปไหน
เสียง ผมว่าผมว่าผีเด็กนะ มาเป็นตัวเด็ก
โอ้ย
ผมได้ยิน movement น่ะ
มา
ผมได้ยิน movement ตลอดเลยมีเสียงตลอดเวลา อันนี้คือเสียงเรายิงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยพีทพีทนี่ไง นี่มันมัน analyze เสร็จแล้วเครื่องเนี้ย
อ่าอ่าวิกจดไปแล้ว อ๋อนี่แท็บเอามาให้ใช่ไหมผมก็ตกใจ
ใช่ใช่ แล้วก็ ไฟฉายมาส่องให้อืม
ก็คือการวางปืนเดี๋ยวนี้ก็คือวางทิ้งไว้กลางบ้านนะครับ
ใช่ใช่ ผมส่องไฟฉายให้
หลอดแตก
เฮ้ยเสียงเสียงผีมาอีกแล้วพีท
เดินตามหลังผมมาครับรู้สึกปืนจะลูกกระสุนหมดนะครับ
อยู่หลังคุณเลย
เฮ้ยอยู่ข้างหลังหน้าเลย
อยู่ข้างหน้าไม่ใช่หลัง
ใช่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 ผมยิงไม่ได้
อุ้ยของตกด้วย นี่เรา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 วิ่งเลยไกลไปไหม นอกบ้านแล้วเนี่ย
ปืนลูกกระสุนหมดอะครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว
สถานการณ์อย่างนี้ผมว่าเราอาจจะต้องเรียกพวกครับ ทุกคนมาเป็นเสียงพร้อมกันฮอกมาช่วยด้วย ซื้อเกม ซื้อเกมนี้เดี๋ยวนี้
<laughs>
เรายังไม่ทันได้เจอ Curse Object เลยสักอย่างเดียวไม่พ้นจากหน้าประตูบ้าน
รู้สึกว่าจะ
อันนี้คือคุณแฮปคือแบบล่วงไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ที่ผมเป็นจอขาวดำแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไปกลับบ้านกันดีกว่า ผมรู้สึกว่า
<laughs> คือวางก็โยนลงศพแล้วก็ <laughs> จะอุ้มไปอย่างนี้ได้เหรอ
ป่ะป่ะ
ใส่
เราว่าวันนี้เราเราค่อยมาใหม่เดียว
ใส่แบก ใส่แบกที่แท้ทรู
กลับบ้านกลับบ้านครับ ครับ
เอาศพผมกลับมาขอบคุณมากครับ
Left no one behind ครับเฮ้ยคุณไม่ได้ตายเท่าไหร่คุณแค่แบบหมดสติไปเฉยๆเนี่ยคุณนั่งดีๆก่อนเนี่ย
<laughs> จับเพื่อนแล้วเขย่าที
คุณนั่ง
ไปนั่งดี
เฮ้ยคุณไม่เอาดิไม่ไปทางนู้นดิ
<laughs> โอ้โห
ๆโอ้โห
อ่านอนนอนนอนนะครับ อืมคุณนี่นอนตาไม่หลับเลยนะเนี่ย เรากลับกันนะครับ
เราปิดประตูยังเมื่อกี้
สรุปว่า mission mission วันนี้เราก็
คุณจะถือเครื่องมือหนึ่งแล้วก็ขับกลับมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ย้ายไปย้ายมาให้ให้ให้ได้ประโยชน์อะไรครับ
มันมันเหมือนมันจะเกมมันเป็น bug อะครับ มัน
ก็เลยกลับไม่ได้อะมีปากกาแล้วก็อืม
มันโยนไป แต่ผมก็ยังข้องใจว่ะว่ามันเป็น
อ๋อนี่ไงอันนี้คือตัวตัวโฮใช่ไหมตัวโฮ